สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ฟอร์ด เกต Channel ฟอร์ดเจริญนครนะคะ วันนี้นะคะเกตจะพามาดูนะคะ รถนะคะที่ฟอร์ดนะคะเลิกผลิตไปแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าของเก๋นะคะก็ยังมีนะคะที่โชว์รูมฟอร์ดเจริญนครนะคะ เหลือ 3 คันนะคะ Ranger XLT เป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ก็เหลือนะคะอยู่ 3 คันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจในรุ่นของ XLT กำลังตามหาอยู่ก็ทักหาเก๋ได้นะคะ ในส่วนของราคาตัวรถนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ 809,000 บาท จัดโปรโมชั่นนะคะ รับไปเลยค่ะ ส่วนลด 150,000 บาทนะคะ 3 คันสุดท้ายนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะของเจ้าแคป XLT นะคะ ตัวกระจังนะคะ เป็นแบบตะแกรงนะคะ แล้วก็ค่าตรงกลางนะคะ เป็นโครเมียมสีเงินนะคะ โลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่เลยนะคะ ไฟค่ะ ไฟของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นไฟ LED Multi Reflector นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Clamp นะคะ ก็เป็นแบบ LED นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ อันนี้นะคะมากับโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ มีให้ 1 จุด อันนี้เป็นในแบบของมาตรฐานฟอร์ดมาเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อนะคะ เป็นดำด้านนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ ตัวของแม็กและยางนะคะ เป็นแม็ก 17 นะคะ ตัวลายแม็กนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวของไซส์ยางนะคะ ก็ใส่อยู่ที่ 25570 R17 ค่ะ แก้มข้างนะคะ ก็บ่งบอกถึงเทอร์โบนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคิ้วโครเมียมนะคะ กระจก มองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟนะคะ ตัวกระจกนะคะ ปรับและก็พับไฟฟ้านะคะ มือจับนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ ก็มีมาให้แล้วนะคะ บันไดขึ้นท้ายรถนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT ไฟนะคะ เป็นไฟแบบ มัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีมาแล้วนะคะ มีกล้องนะคะถอยนะคะ ขณะเราถอยหลังนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ ขึ้นที่หน้าจอด้านหน้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ กันชนท้ายนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ห้องโดยสารนะคะของรุ่น XLT Cab นะคะ ตัวคอนโซลนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ แล้วก็ตัวช่องแอร์นะคะเป็นขีบสีเงินนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับห้องโดยสารนะคะ หน้าจอกลางนะคะเป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ Sync 4A นะคะ แล้วก็รองรับนะคะในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ ช่องนะคะ ชาร์จไร้สายนะคะสำหรับมือถือนะคะมีให้ 1 จุดนะคะ สาย USB นะคะมีให้ 1 จุดนะคะ Type C อีก 1 จุดนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ ตัวของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หุ้มหนังด้วยนะคะ เดินเย็บนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้กับพวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวของการสตาร์ทนะคะ ก็เป็นสตาร์ทแบบ push start นะคะ กุญแจนะคะให้ถึง 2 ดอกเลยค่ะ ด้านหลังนะคะของกระจกมองหลังนะคะ มีช่องชาร์จนะคะ เป็นสาย USB นะคะ อีก 1 จุดนะคะไฟนะคะก็เป็นไฟเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ ปัดน้ำฝนนะคะ ก็เป็นอัตโนมัติมาด้วยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ก็ ช่วยเรื่องนะคะ การระบายความร้อนนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับออปชันตัว XLT นะคะ ชอบใจไหมคะ ถ้าสนใจนะคะในรุ่นนี้นะคะ ก็ทักหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford Gate Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ